6 ลักษณะของ startups ที่จะประสบความสำเร็จ วันนี้เรามาดูกันครับว่า startups หรือธุรกิจใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทำอย่างไรเขาถึงจะประสบความสำเร็จ มี startups หลาย startups ครับที่เริ่มมาแล้วไม่ประสบกับความสำเร็จ มีเป็นร้อยเป็นพันที่เริ่มมาแล้วไม่ประสบกับความสำเร็จ เรามาดู 6 คุณลักษณะครับว่า 6 อย่างที่จะต้องทำแล้วประสบความสำเร็จมีอะไรบ้าง คือ 1 startups ต้องทำ Market Research หรือทำวิจัยตลาดนะครับ startups ปกติพอเริ่มมีแนวคิด เริ่มมีสินค้า เริ่มมีบริการที่ดี ก็คิดว่าสินค้าที่ตัวเองคิดนั้นจะตอบโจทย์ตลาด บริการที่ตัวเองคิดนั้นน่าจะตอบโจทย์ตลาด โดยที่ไม่เคยทำวิจัยตลาด แต่ลงมือทำสินค้านั้นออกขายเลย หลาย startups ครับไม่ประสบความสำเร็จ วิจัยตลาดจะช่วยให้ startups ลดความเสี่ยง คือการวิจัยตลาดจะทำให้กับ startups นั้นเริ่มรู้ก่อนว่า การที่เขาทำธุรกิจนั้นเขามีความเสี่ยงอะไรบ้าง startups ที่ทำวิจัยตลาด มักจะประสบกับความสำเร็จ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขารู้ครับว่าแนวโน้มตลาดมันคืออะไร ดีกว่าคิดดีกว่านั่งเทียนแล้วก็ทำตลาดออกมาเลย แต่เขาต้องศึกษาก่อน เขาต้องรู้ว่าแนวโน้มทิศทางตลาดเป็นอย่างไร ต้องรู้ถึงโอกาสและความเสี่ยง และสุดท้ายสิ่งที่เขาต้องรู้คือ ลูกค้าเป้าหมายนั้นน่ะใช่ไหม คนที่เขาจะขายนั้นน่ะที่เขาคิดว่าสินค้าเขานั้นน่ะดี และลูกค้ากลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มนี้ แล้วเขาจะซื้อหรือเปล่า ถ้าเราไม่ทำวิจัยตลาดก่อน เราอาจจะเกิดการลงทุนที่ผิดพลาดครับ 2. Keep your vision clear วิสัยทัศน์ต้องชัดเจน startups ครับจำเป็นที่จะต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน สินค้าตราสินค้าเองก็ต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นทุกๆการกระทำครับ ทุกๆการสินค้าและบริการที่ออกขาย ทุกๆการ service ที่เราให้กับลูกค้า การติดต่อกับลูกค้าหรืออะไรก็ตาม ทุกๆกิจกรรมต้องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเราและพันธกิจของเรา การที่เราระบุวิสัยทัศน์อย่างชัดเจน มันจะทำให้ตัวเรานั้นเองไม่หลุด ไม่หลง ไม่ผิดไปจากทิศทางที่เราวางไว้ นะครับ อันนี้ก็คือข้อที่สำคัญ อยากเป็นสตาร์ทอัพที่สำเร็จต้องดูทีละข้อนี้นะครับ อันที่ 3 Target small market เป้าหมายต้องมองที่ตลาดขนาดเล็ก สตาร์ทอัพมีเงินทุนไม่เยอะ สตาร์ทอัพมีแรงไม่เยอะ ไม่ใช่เจ้าพ่อทางการตลาด ไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลทางการตลาด เพราะสตาร์ทอัพที่จะประสบความสำเร็จเขาต้องโฟกัสตลาดขนาดเล็กก่อน กลุ่มคนเล็กๆ อาจจะไปเน้นตัวที่เป็น niche market small market เพราะอะไร การที่เราไปแข่งในตลาดใหญ่ เราต้องเจอกับธุรกิจขนาดใหญ่ครับ ซึ่งเขามีประสบการณ์สูงกว่า เงินทุนมากกว่า พนักงานมากกว่า แต่การที่สตาร์ทอัพเนี่ยเข้าไปแข่งในตลาดเล็ก จะเข้าใจความต้องการของลูกค้าได้ดีกว่า มันทำให้สตาร์ทอัพเนี่ยสามารถทำอะไรแล้วตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีกว่าในตลาดที่มีขนาดเล็ก อีกคุณลักษณะหนึ่งครับ เมื่อเราโฟกัสที่ตลาดเล็กแล้ว เราจะต้องสร้าง user experience ประสบการณ์ของลูกค้า การส่งสินค้าให้กับลูกค้า การมอบบริการให้กับลูกค้า บริษัทไหนก็ให้ครับ แต่ สตาร์ทอัพต้องให้มากกว่านั้น สตาร์ทอัพต้องมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า การเพิ่มจำนวนลูกค้า การขยายตลาดจำเป็น แต่ไม่จำเป็นเท่าประสบการณ์ที่ดีของลูกค้า ความภักดีของลูกค้า ลูกค้าที่ใช้บริการหรือซื้อสินค้าจากสตาร์ทอัพ ถ้าเขามีประสบการณ์ที่ดีครับ มันจะเกิดการซื้อที่เป็นประจำ เกิดการบอกต่อ สตาร์ทอัพที่ใส่ใจเรื่องประสบการณ์ของลูกค้าครับ ผมบอกเลยว่ามาในช่องทางการเดินที่ถูกต้องแล้ว อีกคุณลักษณะหนึ่ง สตาร์ทอัพต้อง consider feedback ใส่ใจใน feedback หรือความเห็นของลูกค้า ต้องใส่ใจ ต้องดูลูกค้าคนไหนมี feedback กับเราอย่างไร เป็น feedback ที่จริงไหม เราต้องไม่อคติต่อตัวเราเองด้วยไม่ใช่เราคิดว่าดีลูกค้าให้ feedback เรามาเป็นสิ่งที่ ไม่จริงเราต้องไม่อคติกับตัวเอง เพราะว่าอะไร สตาร์ทอัพครับ ที่ใส่ใจความเห็นของลูกค้าจะเข้าใจลูกค้าได้ดี มันจะทำให้ความเห็นเหล่านั้นเอามาพัฒนาสินค้าพัฒนาบริการของเรา ถ้าเราใส่ใจในความเห็นของลูกค้า เราก็จะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร สิ่งที่เราให้บริการไปนั้นไม่ดีอย่างไรเราเอากลับมาปรับปรุงแก้ไขครับ และคุณลักษณะสุดท้าย สตาร์ทอัพต้องมี Company Culture วัฒนธรรมของบริษัท สตาร์ทอัพต้องใส่ใจในการสร้างวัฒนธรรมขององค์กร สร้างการทำงานเป็นทีม มีกระบวนการจูงใจในการทำงานอย่างถูกต้อง มีวัฒนธรรมที่ดี คนในองค์กรเป็นองค์กรที่คิดบวก วัฒนธรรมส่งเสริมการทำงาน สร้างความซื่อสัตย์ในการทำงาน เราอย่ามองว่าสตาร์ทอัพเป็นธุรกิจขนาดเล็ก ไม่จำเป็นหรอกวัฒนธรรมของบริษัท culture หรือวัฒนธรรมจำเป็นสำหรับทุกองค์กร นะครับ อันนี้ก็เป็น 6 คุณลักษณะ ที่สำคัญสำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับ ที่มาก็คือมาจาก Red Alchemy Blog นะครับ แล้วไว้ผมจะเอา บทความเนื้อความทางธุรกิจดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ฝากกด subscribe ไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วย และเรามาติดตามกันตอนต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ